ครับแล้วก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ จริงๆต้องออกตัวว่า ความเข้าใจในเบื้องต้นเนี่ยจะมาเป็นวิทยากรด้วยอีกคนหนึ่งแต่ว่าผมเดินทางเยอะในช่วงนี้ก็เลย ติดต่อกันคลาดไปนะครับก็เลยต้องมา ทำหน้าที่เป็นเป็นองค์ปาฐกเป็นคนกล่าวเปิดงานแทนนะฮะ ก็จะอย่างไรก็ตามเนี่ยก็จะเอาเนื้อหาจากเดิมซึ่งตั้งใจว่าจะมาพูดในฐานะวิทยากรส่วนหนึ่งเนี่ยมามาเป็นคำกล่าวเปิดงานวันนี้นะครับ กรณีของของคุณสมยศพฤกษาเกษมสุขเนี่ยนะครับอยู่ในได้ยินฮะข้างหลัง ฮะโอเคดีขึ้นไหมครับอ่าโอเคฮะเดี๋ยวผมงั้นขอขยับให้มันใกล้หน่อย ครับอ่ากรณีของคนสมยศพฤกษาเกษมสุขเนี่ยนะครับอยู่ในความสนใจของ Human Rights Watch และผมเชื่อว่าอยู่ในความสนใจของทางองค์กรสิทธิมนุษยชนอื่นๆนะครับรวมทั้งกลไกด้านสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศของสหประชาชาติอย่างคณะมนตรีนะครับสิทธิมนุษยชนสหประชาชาติด้วยนะครับเพราะว่ามีนัยยะหลายประการซึ่งการที่คุณสมยศถูกกระทำนะครับ ตั้งแต่ก่อนที่จะถูกจับกุมแล้วด้วยซ้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่มองได้ว่ามีผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อการเคารพนะครับสิทธิมนุษยชนและการดำรงไว้ซึ่งหลักประชาธิปไตยในสังคมไทยรวมถึงหลักการกติการะหว่างประเทศด้านสิทธิมนุษยชนที่ประเทศไทยเป็นภาคีอยู่ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็คง วันนี้เนี่ยวันที่สามสิบนะครับอีกสามสิบวันนับจากนี้ไปก็จะครบรอบ สามปีนะครับของการที่คุณสมยศถูกควบคุมตัวไว้นะครับซึ่งรวมถึงตั้งแต่วันที่คุณสมยศถูกจับกุมแล้วหลังจากนั้นคุณสมยศก็ถูกปฏิเสธการให้ประกันตัวอย่างต่อเนื่องนะครับถึงสิบห้าครั้งระหว่างที่พยายามจะต่อสู้คดีในชั้นต้นศาลชั้นต้นและเมื่อเข้าสู่กระบวนการอุทธรณ์ก็พยายามต่อต่อสู้คดีต่อแต่การขอประกันตัวนั้นเนี่ยก็ยังถูกปฏิเสธอย่างต่อเนื่องอีกเช่นกันนะครับ นี่คือภาพที่เป็นเป็นข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็ อันหลังจากนั้นเนี่ยผมก็คงอยากจะขอพูดว่าแล้วนัยยะต่อสิ่งที่คุณสมยศถูกกระทำในแต่ละแง่แต่ละมุมนั้นเนี่ยนะครับมันมีความหมายอะไรในทางด้าน สิทธิมนุษยชนบ้างนะครับ ส่วนสุดท้ายเนี่ยก็จะโยงสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณสมยศเข้าสู่กรอบใหญ่นะครับของ บรรยากาศทางการเมืองในปัจจุบันการ การขับเคลื่อนอย่างเข้มข้นก้าวร้าวนะครับรุนแรงของฝ่ายอนุยมอนุรักษ์นิยมนิยมสุดโต่งนะครับซึ่งเราก็ทราบกันดีว่ามีกปปสเนี่ยเป็นองค์คาพยพส่วนหนึ่งเป็นหน้าส่วนหนึ่งนะครับรวมถึงวาทกรรมต่างๆที่ถูกยกขึ้นมาใช้อย่างต่อเนื่องเสริมกันไปกับการขับเคลื่อนของกปปสนั้นก็จะอยู่ในส่วนสุดท้ายของของสิ่งที่จะพูดในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะบอกว่า คุณสมยศนั้นนะครับ ถูก กระทำในลักษณะที่แสดงให้เห็นว่ากฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนั้นเนี่ยนะครับ ถูกเอามาใช้ในสองลักษณะลักษณะแรกเนี่ยสอดรับกับบรรยากาศที่ต่อเนื่องกันมาจริงๆตั้งแต่ช่วงก่อนการทำรัฐประหารปี สองห้าสี่เก้า แล้วซึ่งมีการเทิดทูนสถาบันกษัตริย์มีการกล่าวอ้างว่าการปกป้องสถาบันกษัตริย์นั้นเป็นหน้าที่ที่สูงส่งเป็นหน้าที่ที่สูงสุดแล้วการปกป้องสถาบันกษัตริย์นั้นอยู่เหนือการคุ้มครองตามกติกาด้านสิทธิมนุษยชนและการคุ้มครองที่อยู่ใต้กรอบของกฎหมายไทยไม่ว่าจะเป็นกฎหมายสูงสุดอย่างกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้คุ้มครองเสรีภาพของของการแสดงออกเช่นพรบการพิมพ์นะครับ วิวัฒนาการอันนี้เนี่ยมันมันก่อตัวเรื่อยมากรณีของคุณสมยศนั้นเนี่ยนะครับถูกแสดงให้เห็นว่าประการที่หนึ่ง มีการตีความขอให้ศาลตีความว่าการนำมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนั้นไปอยู่ในหมวดว่าด้วยความมั่นคงแห่งของชาตินั้นเนี่ยเหมาะสมหรือไม่อย่างไรรวมถึงการดำเนินการภายใต้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองนั้นเนี่ยจะขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับก็มีการตีความไปในทางที่โดยศาลนะครับว่าการที่มาตราหนึ่งร้อยสิบสองนั้นอยู่ในหมวดความมั่นคงก็เป็นสิ่งที่ชอบแล้วอันนี้ก็เป็นเป็นนัยยะที่สืบต่อเนื่องมาจากวัฒกรรมที่สร้างมาตั้งแต่ช่วงก่อนรัฐประหารนะครับแล้วก็ตอกย้ำมากขึ้นเรื่อยๆจากการที่ปฏิบัติต่อผู้ที่ต้องคดีหนึ่งร้อยสิบสองด้วยการปฏิเสธการให้ประกันตัวโดยโดยข้ออ้างที่กว้างขวางคลุมเครือไม่มีลักษณะที่เฉพาะเจาะจงลงไปแต่ละกรณีโดยที่ระบุไปเลยว่าพฤติกรรมของผู้ถูกกล่าวหานั้นกระทบกระเทือนจิตใจของสาธารณชนจำนวนมาก เป็นผลกระทบต่อความมั่นคงแห่งชาติทั้งๆที่ยังไม่ได้มีการพิพากษาเลยด้วยซ้ำแต่การปฏิเสธการให้ประกันตัวด้วยถ้อยคำเช่นนี้ดูเหมือนว่าจะมีการชิงพิพากษาไปล่วงหน้าแล้วและผลที่ตามมาก็คือการคุมขังอย่างต่อเนื่องซึ่งเท่ากับว่าคนที่ถูกข้อกล่าวหาคดีหนึ่งร้อยสิบสองนั้นถูกลงโทษก่อนที่จะมีการพิพากษาคดีแล้วด้วยซ้ำอันนี้จึงเป็นสิ่งที่กระทบกันต่อเนื่องว่าเมื่อมีบรรยากาศทางการเมืองอย่างนี้แล้วตีความกฎหมายอย่างนี้ผลตามมาในเชิงสิทธิมนุษยชนมันเป็นอย่างไรผลตีความในเชิงสิทธิมนุษยชนก็คือว่ากระบวนการทางด้านการยุติธรรมนั้นได้ มีข้อยกเว้นต่อหลักการด้านการยุติธรรมพื้นฐานนั่นคือขอให้เป็นการ สันนิษฐานไว้ล่วงหน้าว่าผู้ถูกกล่าวหานั้นเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะพิสูจน์ได้แต่กรณีของมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนั้นชิงพิพากษาไปล่วงหน้าแล้วทั้งจากกระแสสังคมที่เกิดขึ้นและท่าทีของฝ่ายที่อยู่ในการรักษากฎหมายการบังคับใช้กฎหมายและกระบวนการยุติธรรมนะครับ จุดตัดมาก็คือ เรื่องของคุณสมยศนั้นยังสะท้อนว่า ตัวกฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนั้นนะครับ ถ้าใครไปแตะต้องแล้วเนี่ยนะครับ นอกจากว่าการพูดถึงสถาบันกษัตริย์เนี่ยจะต้องมีความระมัดระวังอย่างมากในบริบทการเมืองปัจจุบันเนี่ยการพูดถึงตัวกฎหมายเองซึ่งเป็นกฎหมายที่มีปัญหาอย่างมากในเรื่องการสอดรับกับมาตรฐานสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศเนี่ยยังเป็นปัญหาด้วยนะครับเพราะมีการสร้างกระแสขึ้นมาว่าตัวกฎหมายนั้นก็มีความศักดิ์สิทธิ์แตะต้องไม่ได้เนื่องจากเป็นเครื่องมือในการค้ำชูสถาบันกษัตริย์นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นที่เป็นตัวอย่างรูปธรรมก็คือกรณีคุณสมยศนั้นเนี่ย ก็เกี่ยวข้องกับการที่คุณสมยศพยายามจะล่ารายชื่อด้วยนะครับในการที่จะ ที่จะดำเนินการให้มีการแก้ไขปฏิรูปการใช้กฎหมายฉบับนี้นะครับ แล้ว จังหวะเวลาที่คุณสมยศถูกจับกุมตัวนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ห่างไปจากตัวบทความที่เป็นบทความมูลเหตุในการ กล่าวหาคุณสมยศเนี่ยนานพอสมควรแต่เป็นช่วงที่ใกล้กันกับที่คุณสมยศดำเนินการล่ารายชื่อเพื่อให้มีการดำเนินการปฏิรูปตัวกฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบสองแล้วหลังจากนั้นโครงการการรณรงค์ครั้งนี้เนี่ยก็มีคณะกรรมการรณรงค์มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยรับลูกมาดำเนินการต่อนะครับแต่ก็ถูกปฏิเสธโดยรัฐสภาโดยข้ออ้างว่าเป็นกฎหมายว่าด้วยความมั่นคงเพราะฉะนั้นประชาชนไม่มีสิทธิ์เรียกร้องให้แก้ไขได้ส่วนการจับกุมคุณสมยศเนี่ยทาง Human Rights Watch มองว่าน่าจะมีความคาบเกี่ยวกับกิจกรรมทางการเมืองของคุณสมยศที่พยายามจะเคลื่อนไหวรณรงค์ให้มีการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้แล้วข้อกังวลในลักษณะนี้ของ Human Rights Watch เนี่ยนะครับทวีความเข้มข้นมากขึ้นหลังจากที่มีการทำร้ายอาจารย์วรเจตน์นะครับมีอันธพาลไปรุมทำร้ายไปชกอาจารย์วรเจตน์แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีการติดตามอะไรมากมายกับกับพฤติกรรมของคนเหล่านี้นะครับแล้วคู่ขนานกันไปก็มีการสร้างสร้างกระแสโดยสื่อ อนุรักษ์นิยม ที่เป็นเป็นสายสุดโต่งเขียนภาพการ์ตูนว่า เป็นป่า ที่เต็มไปด้วยรองเท้าแล้วคนที่จะแก้ไข กฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยก็ต้องเดินฝ่าป่าที่เต็มไปด้วยรอยเท้าเนี่ยก็คือสหบาทาเนี่ยจะรอดหรือไม่รอดก็ต้องฝ่าไปซึ่งวาทกรรมเช่นนี้เนี่ยเป็นที่ถูกอกถูกใจของคนที่เป็นแฟนคลับของฝ่ายอนุรักษ์นิยมซึ่งในปัจจุบันก็เปิดหน้ามาอยู่บนเวทีกปปสก็ดีมาอยู่ใน สื่อที่สนับสนุนกปปสก็ดีหรือคนที่มีชื่อเสียงในสังคมหลายๆคนเนี่ยก็โพสต์สนับสนุนแนวคิดเช่นนี้ว่าตัวกฎหมายฉบับนี้เนี่ยเป็นสิ่งต้องห้ามแตะต้องไม่ได้เพราะมีความจำเป็นเพราะฉะนั้นเราเห็นทั้งตัวกฎหมายได้รับสถานะให้ว่าเป็นสิ่งที่แตะต้องไม่ได้ทั้งที่ตัวกฎหมายเองมีปัญหามากมายนี่เป็นการชี้ให้เห็น โดยทั้งคนที่อยู่ในประเทศและคนที่อยู่ระหว่างประเทศว่ามันมีปัญหาอย่างไรก็กลายเป็นแตะต้องไม่ได้นะครับคนที่พยายามจะแตะต้องก็เกิด ผลตั้งแต่ว่าถูกจับกุมดำเนินคดีจนถึงทำร้ายร่างกายแล้วกรณีล่าสุดก็คือกรณีของอาจารย์สมศักดิ์เจียม ซึ่งจนถึงขณะนี้ก็กรณีอาจารย์สมศักดิ์เจียมก็อีกเช่นกันว่าคนที่ไปพยายามทำร้ายอาจารย์สมศักดิ์เจียมเนี่ย ก็ยังลอยนวลไม่สามารถระบุตัวไม่สามารถจับกุมตัวได้ทั้งๆที่ยังมีพยานเห็นเหตุการณ์ค่อนข้างเยอะแต่ก็ ปล่อยลอยนวลนะครับ แล้วส่วนอีกส่วนหนึ่งที่จะพูดก็ตอนนี้ก็คือมีการสหสามัคคีเกิดขึ้นนะครับในหมู่องคาพยพต่างๆในสังคมที่จะร่วมกันค้ำชูบรรยากาศเช่นนี้เนี่ยการใช้กฎหมายมาตราหนึ่งสองซึ่งนำไปสู่การ การปิดกั้นสิทธิเสรีภาพการสร้างความบรรยากาศของความหวาดกลัวให้เกิดขึ้นในสังคมไทยเนี่ยนะครับเราเห็นบทบาทของฝ่ายที่บังคับใช้กฎหมายบทบาทของของฝ่ายตุลาการบทบาทของกลุ่มการเมืองฝ่ายอนุรักษ์นิยมนะครับสื่อและก็บุคคลที่มีชื่อเสียงในสังคมที่อยู่ในฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยขับเคลื่อนมาในลักษณะนี้แล้วที่ที่น่ากังวลไปยิ่งกว่านั้นเนี่ยนะครับ มันเกิดบรรยากาศของการที่ไม่มีใครที่จะตั้งคำถามอย่างเปิดเผยและเสียงดังๆต่อการตีความที่เป็นการตีความเลยไปจาก ตัวบทของกฎหมายฉบับนี้มากนะครับนี่คือผมกำลังยกตัวอย่างของการที่ระบุว่า บูรพกษัตริย์ของราชวงศ์จักรีนั้นก็อยู่ในข่ายความคุ้มครองภายใต้กฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบสองด้วยนะครับคำพิพากษาของศาลที่ออกมาเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ได้ขยายความในส่วนนี้ออกไป ว่านอกจากกฎหมายหนึ่งร้อยสิบสองจะคุ้มครองพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทและผู้สำเร็จราชการซึ่งเราเข้าใจกันมาตลอดว่าหมายถึงในรัชกาลปัจจุบันนะครับ คำตีความของศาลซึ่งเป็นการสร้างมาตรฐานของกฎหมายเนี่ยก็ได้ ก้าวล่วงไปถึงบูรพกษัตริย์ในอดีตก็คือย้อนกลับไปจนถึงต้นรัตนโกสินทร์รัชกาลแรกเลยซึ่งนัยยะตามมาของสิ่งนั้นคืออะไรนอกจากสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกนะครับสิทธิเสรีภาพของสื่อมวลชนตอนนี้นี่มีผลกระทบต่อเสรีภาพทางวิชาการด้วยนะครับวิชาไทยศึกษาเนี่ยต่อไปนี้ก็คงจะทำไม่ได้แล้วเพราะเราไม่สามารถมองอะไรย้อนไปถึงการศึกษาประวัติศาสตร์เชิงวิพากษ์ในช่วงต้นรัชกาลก็จะทำไม่ได้แม้แต่เรื่องที่ผมเองเนี่ยอีกอีกบทบางบางท่านก็อาจจะคุ้นว่าผมพูดเรื่องภาคใต้เยอะเนี่ยนะครับต่อไปนี้ผมก็จะพูดไม่ได้มูลเหตุว่าทำไมคนมาลายูมุสลิมในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีความเกลียดชังรัฐสยามรัฐไทยมากมายประวัติศาสตร์ส่วนนั้นก็อาจจะเป็นสิ่งที่พูดไม่ได้แล้วอีกต่อไปการรุกรานยึดครองเนี่ยก็อาจจะพูดไม่ได้แล้วอีกต่อไปนะครับนี่ก็มีนัยยะว่าผลกระทบต่อสิทธิเสรีภาพเนี่ยมันกว้างมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อเกิดว่า องคาพยพของรัฐเหล่านี้เนี่ยมองว่าตัวเองต้องทำหน้าที่เป็นองครักษ์พิทักษ์ ทั้งในส่วนของสถาบันกษัตริย์และตัวกฎหมายที่คุ้มครองที่เขาเชื่อว่าเป็นเครื่องมือที่คุ้มครองเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆการสิ่งที่จะต้องท้าทายตอนนี้เลยต้องท้าทายทั้งสามส่วนเลยว่าบรรยากาศที่จะต้องมีเสรีภาพในการวิพากษ์วิจารณ์อย่างสันตินะครับจะต้องมีอยู่ใช่ไหมครับ การเคารพเสรีภาพในการแสดงออกจะต้องมีอยู่เรื่องของตัวกฎหมายซึ่งควรจะต้องสามารถถูกท้าทายเรียกร้องให้มีการปฏิรูปปรับปรุงได้ก็ทำไม่ได้แล้วก็มีกระแสสังคมว่าใครบังอาจมาแตะทั้งในส่วนสถาบันและตัวกฎหมายก็จะต้องมีการเป็นไปทั้งในเชิงการต้องคดีและการถูกทำร้ายร่างกายหรืออย่างเบาจริงๆไม่ได้เบานะครับมันเป็นทุกข์อย่างมากกับการที่มีการไล่ล่าแม่มดเกิดขึ้นนะครับเราก็เห็นบรรยากาศที่มีการการยุยงส่งเสริมให้หมายหัวใครว่าเป็นศัตรู ของกฎหมายเป็นศัตรูของสถาบันกษัตริย์แล้วจะเป็นจะต้องถูกไล่ล่าไม่ให้มีที่ยืนในสังคมคำปราศัยที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับของทางฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยก็สะท้อนออกมาเห็นชัดเจนว่าเป็นคำปราศัยที่ต้องการ ที่ที่โทษครับที่ไม่ยอมรับการคงอยู่ของความคิดเห็นที่แตกต่างแต่ผลักว่าคนที่แสดงความคิดเห็นแตกต่างในประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับสถาบันกษัตริย์ในประเด็นในประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับกฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนั้นเนี่ยเป็นศัตรูต่อความมั่นคงของชาติซึ่งจำเป็นจะต้องขจัดให้หมดไปนะครับจำเป็นจะต้องไล่ล่าให้หมดไป แล้วก็ท่าทีซึ่งเป็นธงสำคัญของการขับเคลื่อน ของฝ่ายที่เคลื่อนไหวต่อต้านประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมของประชาชนตอนนี้นะครับการขับเคลื่อนที่เคลื่อนไหวสิทธิเสรีภาพการยอมรับว่าคนทุกคนเท่าเทียมกันเนี่ยประเด็นเรื่อง การพูดง่ายๆคือการโหนเจ้าเนี่ยเป็นสาระหลักในการขับเคลื่อนและเป็นประเด็นที่สามารถดึงแนวร่วมได้มากนี่จึงเป็นบรรยากาศที่กำลังคงอยู่ในสังคมไทยในปัจจุบันนี้นะครับแล้วยิ่งบรรยากาศเช่นนี้ดำเนินต่อไปเนี่ยสิ่งที่ Human Rights Watch กังวลก็คือว่า ความอดทนอดกลั้นนะครับต่อความคิดเห็นที่แตกต่างซึ่งความคิดเห็นที่แตกต่างในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสถาบันกษัตริย์นั้นเนี่ยเป็นสาระสำคัญของความขัดแย้งทางการเมืองในบริบทปัจจุบันของสังคมไทยเพราะฉะนั้นคนที่ถูกผลักว่าอยู่ฝ่ายตรงข้ามของฝ่ายฝ่ายอนุรักษ์นิยมสุดโต่งเนี่ยก็จะยิ่งถูกผลกระทบถูกบีบคั้นมากขึ้นนะครับซึ่งการบีบคั้นนั้นก็จะออกมาในรูปที่เราเห็นก็คือกรณีความ อยุติธรรมอย่างยิ่งยวดอย่างที่เกิดขึ้นกับกรณีของสมยศพฤกษาเกษมสุข และกรณีอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับ คดีหมิ่นสถาบันกษัตริย์ทั้งในส่วนของกฎหมายหนึ่งร้อยสิบสองและอีกอันหนึ่งซึ่งซึ่งไม่ใช่สาระหลักในวันนี้ก็คือการการใช้กฎหมายพรบความผิดเกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์นะครับก็เอามาเกี่ยวข้องกันนะครับ แล้วก็ สิ่งสุดท้ายที่จะเกิดอะไรขึ้นนะครับตอนนี้เนี่ยผมมองว่า บรรยากาศเช่นนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่น่าเศร้าใจและน่าเสียใจอย่างมากนะครับที่ หลายฝ่ายใน ในในในขั้วทางการเมืองใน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 ภูมิศาสตร์ทางการเมืองของสังคมไทยเนี่ยเลือกที่จะยอมจำนนและปิดปากในการที่จะไม่โต้แย้งกับการใช้กฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอย่างก้าวร้าวโดยพละการเป็นไปในทางที่ริดรอนสิทธิเสรีภาพเป็นในทางที่ริดรอนประชาธิปไตยนะครับนี่ผมกำลังพูดถึงว่าการขับเคลื่อนของทางฝ่ายพรรครัฐบาลในปัจจุบันซึ่งในตอนก่อนที่มีการหาเสียงเลือกตั้งนะครับและก่อนที่จะรับตำแหน่งเนี่ย Human Rights Watch ก็ไปพูดคุยแล้วก็ได้รับได้รับการยืนยันว่าจะมีการผลักดันให้แก้ไขกฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเพราะว่าเป็นอุปสรรคสำคัญในการที่จะฟื้นฟูประชาธิปไตยและสิทธิสิทธิมนุษยชนนะครับแต่หลังจากเข้าสู่ตำแหน่งแล้วเนี่ยก็มีรองนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นคนที่ดูแลด้านงานยุติธรรมด้านงานความมั่นคงเนี่ยแถลงต่อรัฐสภาว่าจะไม่มีการดำเนินการใดๆในเรื่องที่จะแก้ไขปรับปรุงมาตราหนึ่งร้อยสิบสองกฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบสองมิหนำซ้ำยังร่วมมือกับทางผบ.ทบ.คุณประยุทธ์เนี่ยในการข่มขู่คุกคามกลุ่มนักวิชาการนิติราษฎร์ที่ออกมาเคลื่อนไหวให้แก้กฎหมายฉบับนี้ด้วยซ้ำนะครับแล้วหลังจากนั้นต่อเนื่องมานอกจากท่าทีที่ว่าจะไม่แตะในการปฏิรูปกฎหมายแล้วเนี่ยนะครับ ยังมีการ ให้ท้ายที่จะไล่ดำเนินคดีกับคนที่เสนอให้ปฏิรูปกฎหมายด้วยซ้ำมีการแข่งขันกันระหว่างสองกระทรวงนะครับกระทรวงมหาดไทยโทษสามกระทรวงกระทรวงมหาดไทยกระทรวง ไอ ซี ที กระทรวงยุติธรรมว่าใครจะสามารถดำเนินคดีกับผู้ต้องหาผู้ต้องสงโทษผู้ถูกกล่าวหาว่า หมิ่นสถาบันกษัตริย์และทำความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองและพรบคอมพิวเตอร์ได้มากกว่ากันมีการแข่งขันกันจนกระทั่งนานาชาติออกมาตำหนิเราก็เลยรู้สึกว่าเสียภาพพจน์ก็เลยหยุดประกาศต่อสาธารณะแต่ในทางนโยบายในทางปฏิบัตินั้นก็ยังดำเนินการแข่งขันกันต่อไปนะครับความเข้มข้นในการตรวจสอบทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราก็จะเห็นว่า มันเริ่มมีความเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งถึงสมัยปลายรัฐบาลแล้วก็มาเป็นรัฐบาลรักษาการในปัจจุบันเนี่ยซึ่งตอนแรก Human Rights Watch เราเคยเขียนไว้ว่านะครับสถิติการจับกุมดำเนินคดีภายใต้รัฐบาลปัจจุบันนั้นน้อยกว่ารัฐบาลอภิสิทธิ์อย่างเห็นได้ชัดแต่อย่างไรก็ตามในช่วงปลายรัฐบาลกลับมีการเพิ่มสูงขึ้นของสถิติการกล่าวหาและจับกุมดำเนินคดีอันนี้ก็เป็นข้อกังวล ส่วนต่อเนื่องมาก็คือเมื่อมีการดำเนินการนะครับโดยอ้างว่าประเทศไทยนั้นได้รับ ความเดือดร้อนได้รับความผลกระทบจากความแตกแยกในทางการเมืองความขัดแย้งกันในทางการเมืองกันมานานแล้วนะครับ จึงมีการเรียกร้องให้เกิดการนิรโทษกรรม กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุขัดแย้งในทางการเมืองแต่เป็นที่น่าเสียใจว่านะครับ ทางขั้วฝ่ายการเมืองซึ่ง ซึ่งเราเชื่อว่าน่าจะเป็นฝ่ายที่เป็นตัวแทนของการปฏิรูปของฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยกลับเลือกที่จะยอมจำนนต่อจอมจำนนต่อกระแสของฝ่ายอนุรักษ์นิยมด้วยการ รับจุดยืนในลักษณะเดียวกันกับพรรคประชาธิปัตย์รับจุดยืนเดียวกันกับทางกองทัพบกกับทางคุณประยุทธ์ว่าผู้ที่ต้องคดีฐานหมิ่นสถาบันกษัตริย์นั้นจะไม่อยู่ในข่ายได้รับการนิรโทษกรรมใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าอยู่ในร่างไปดูร่างได้ทุกฉบับเลยที่เป็นร่างจากทางฝ่ายการเมืองเนี่ยนะครับไม่ใช่ร่างของญาตินะฮะแต่ร่างจากทางฝ่ายการเมืองเนี่ยพูดชัดเจนเลย ว่า คนที่ถูกคดีหมิ่นสถาบันนั้นจะไม่ได้รับ ประโยชน์จากการที่มีการนิรโทษกรรมทางการเมืองเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็คือคนเหล่านี้ก็ถือที่ผมใช้คำว่าเป็นศัตรูอย่างยิ่งยวดของประเทศไทยไม่ว่าคุณจะอยู่ขั้วไหนเนี่ยคุณก็ไม่สามารถเป็นฝ่ายเดียวกับคนเหล่านี้ได้นี่คือเป็นบรรยากาศที่น่ากังวลอย่างมากนะครับ แล้วก็จนในที่สุดเนี่ยกฎหมายฉบับนิรโทษกรรมสารพัดร่างเนี่ยมันตกไปแต่เราก็ยังไม่ได้รับคำมั่นสัญญาที่เป็นรูปธรรมที่มีความชัดเจนจากฝ่ายขั้วการเมืองใดๆเลยว่าจะมีการทบทวนจุดยืนต่อคนที่ต้องคดีฐานหมิ่นสถาบันหรือไม่คนที่ต้องคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองหรือพรบคอมพิวเตอร์หรือไม่แล้วในอนาคตนะครับตอนนี้ทุกคนพูดเรื่องปฏิรูปทั้งฝ่ายขวาฝ่ายซ้ายพูดเรื่องปฏิรูปนะครับเวทีฝ่ายขวาเนี่ยไม่ต้องคาดหวังอยู่แล้วว่าเขาจะพูดเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับไม่มีแน่ๆแต่เวทีของทางฝ่ายก้าวหน้าเนี่ยผมอยากจะเห็นว่าประเด็นเรื่องการปฏิรูปเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับการเปิดพื้นที่ในการแสดงความคิดเห็นได้อย่างเสรีนะครับโดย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 เงื่อนไขว่าเป็นการแสดงออกอย่างสันติเนี่ยควรจะอยู่ในกรอบของการเสนอพิมพ์เขียวเรื่องการปฏิรูปด้วยเรื่องพิมพ์เขียวเรื่องการเรื่องสิทธิมนุษยชนจะต้องมีส่วนประกอบของสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกรวมทั้งมิติที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบสองรวมอยู่ในพิมพ์เขียวด้านการปฏิรูปนี้ด้วยนะครับ พี่สมยศเนี่ยเป็นคนที่ ไปเยี่ยมแกบ้างแล้วแกก็ยังแสดงพี่สมยศก็ยังมีความมุ่งมั่นนะครับที่ที่จะแสดงการต่อสู้ต่อไปนะครับ แล้วก็หลายๆคนในบรรยากาศที่หลายๆคนเลือกที่จะ จำเป็นจะต้องเงื่อนไขว่าความความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นความยากลำบากที่เกิดขึ้นต่อตัวที่ผู้ผู้ที่ถูกควบคุมตัวเองหรือครอบครัวที่อยู่อยู่อยู่ข้างนอกเนี่ยก็เป็นเงื่อนไขทำให้แต่ละคนซึ่งเราก็ก็ก็ไม่สามารถไปพูดอะไรได้เพราะนั้นเป็นการตัดสินใจของแต่ละคนแต่สำหรับกรณีของของของพี่สมยศคุณสมยศเนี่ยเป็นตัวอย่างของคนที่ยังยืนหยัด สู้อยู่ในหลักการว่าการแสดงออกนั้นเนี่ยนะครับ อย่างสันติ เป็นการแสดงออกที่จะต้องได้รับความคุ้มครองทั้งความคุ้มครองภายใต้ของกรอบกฎหมายในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญก็ดีนะครับหรือการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพอื่นๆก็ดีและการคุ้มครองตามกติกาสากลนะครับอยากจะเรียนว่า กลไกของสหประชาชาตินั้นเนี่ยนะครับคณะทำงานว่าด้วยการ ควบคุมตัวโดยพลการเนี่ยมองว่าการคุมขังคุณสมยศอย่างต่อเนื่องก่อนการพิจารณาคดีแล้วก็ไม่ให้ประกันตัวนั้นเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พูดมาแต่คำถามก็คือย้อนกลับมาบริบทในประเทศไทยคืออะไรนะครับผมมองว่าบริบทของประเทศไทยตอนนี้เนี่ยถ้าใครใครชอบดูหนังเนี่ยนะครับก็จะเหมือนกับหนังเรื่องเรื่องสามร้อยเรื่องสามร้อยนะฮะก็คือเรื่องกองทัพสปาร์ตาของเลโอไนดัสสู้กับกองทัพเปอร์เซียเนี่ยมันมีฉากเปิดตอนต้นของของของเรื่องเลยว่า ทางฝ่ายเปอร์เซียเนี่ยก็มาบอกเงื่อนไขให้ทางฝ่ายฝ่ายสปาร์ตาเนี่ยยอมจำนนต่างๆนานาแต่ฝ่ายสปาร์ตาตอบกลับด้วยการถีบอกทูตของเปอร์เซียตกลงไปในบ่อแล้วบอกว่า this is Sparta นี่คือสปาร์ตาตอนนี้เนี่ยผมมีอารมณ์ว่าผมรู้สึกว่านะครับฝ่ายอนุรักษ์นิยมในประเทศไทยเนี่ยทำตัวเหมือนเหมือนเลโอไนดัสคือใครเป็นคนพูดถึงหลักการสากลหลักการที่ไทยควรจะต้องปฏิบัติตามความเป็นสากลนะครับเรื่องประชาธิปไตยเรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยก็จะเจอถีบยอดอกกระเด็นออกไปได้บอกว่า this is Thailand นี่คือประเทศไทยนะครับ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องกังวลอย่างมากก็คือว่ายิ่งการขึ้นมาของฝ่ายอนุรักษ์นิยมสุดโต่งเนี่ยมีพลังมีความเข้มข้นเท่าไหร่นะครับการอนุวัตตามกติการะหว่างประเทศด้านประชาธิปไตยด้านสิทธิมนุษยชนของประเทศไทยเนี่ยก็ยิ่งจะถดถอยไปเท่านั้นครับขอบคุณครับ
ครับแต่ว่าสุดท้ายก่อนที่จะสรุปผมอยากให้อาจารย์สุณัยคุยอะไรสักนิดหนึ่งไหมฮะ อ่ามามาตรงนี้ก็ได้อาจารย์ อ่าอาจจะจะยืนหรือจะนั่งก็ได้ตามสะดวกครับเพราะว่าจะได้ดักที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยในเรื่องของ การเสวนาในวันนี้จะสรุปหรือว่าจะพูดอะไรทิ้งท้าย ก็เชิญครับ
จริงๆก็คือถ้าเกิดเอาให้เข้ากับหัวข้อนะครับก็คือ ตอนนี้เนี่ย เรากำลังอยู่ในสภาวะที่ รากสำคัญที่สุดของหลักการสิทธิมนุษยชนและหลักการประชาธิปไตยที่ตั้งอยู่บนว่าคนทุกคนเนี่ยเกิดมาเป็นมนุษย์เท่าเทียมกัน กำลังถูกคุกคามอย่างรุนแรง แล้วก็ปัจจัยหนึ่งที่เป็นตัวคุกคาม ความเท่าเทียมกันเนี่ยของมนุษย์เนี่ยนะครับก็คือหนึ่งเนี่ยเรื่องของ มาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่มองว่าใครก็ตามที่คัดง้างคัดค้านเห็นต่างเนี่ยไม่ใช่คนเป็นศัตรูอย่างอย่างอย่างยิ่งที่สุดนะครับแล้วบนพื้นฐานของของวิธีคิดแบบนี้เนี่ยมันก็ขยาย ขยายอาณาบริเวณออกมา จนถึงว่าใครคัดค้านคัดง้างกับคนที่ ประวารณาตัวเองว่าเป็นผู้พิทักษ์ค้ำจุนสถาบันกษัตริย์ในความวิธีคิดของเขาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่บังคับใช้และตีความกฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบสองก็คือ ในเครือข่ายของการบังคับใช้กฎหมายแล้วก็รวมถึงชั้นศาลที่เราพูดเราพูดกันเยอะวันนี้เรื่องศาลเนี่ยแล้วมาถึงกลุ่มก้อนทางการเมืองที่มีอุดมการณ์เช่นนี้ไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์ก็ดีไม่ว่าจะเป็นกปสกลุ่มขั้วการเมืองที่เป็นพันธมิตรกับกปปส สารพัดชื่อย่อนะครับแล้วก็นักวิชาการจำนวนมากเนี่ยนะครับ ที่อยู่ในฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยจึงเน้นในความคิดว่ามาขมวดปมตอนนี้ในการ ในการเคลื่อนทางการเมืองครั้งใหญ่ที่สุดผมมองเป็นผมมองนี่ว่านี่เป็นการเคลื่อนทางการเมืองครั้งใหญ่ที่สุดที่สะสมต่อยอดกันมานานแต่ครั้งนี้เนี่ยเปิดหน้ากันเต็มที่ที่สุดเท่าเราเห็นมาในในหลายทศวรรษเนี่ยนะครับก็คือการตอกย้ำว่า ความเท่าเทียมกันมันไม่มีอยู่ในสังคมไทยเพราะนี่คือประเทศไทยซึ่งมีเงื่อนไขมีคำคุณศัพท์พิเศษใส่อยู่นำหน้านะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากเราจะเอาให้เกิด การทำให้ประเทศไทยมีความเป็นอารยะมากกว่านี้ไม่ว่าประเด็นที่ วิทยากรหลายคนพูดว่าสามารถแสดงความเห็นต่างได้โดยที่ไม่ต้องเป็นศัตรูกันห้ำหั่นกันนะครับการที่เคารพ ว่าทุกคนเป็นคนเท่าเทียมกันเนี่ยเราก็ต้องเอาชนะปัจจัยว่า มาตรา หนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย เราต้อง ก้าวข้ามความหวาดกลัวต่อกฎหมายมาตรานี้ให้ได้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราสามารถท้าทายกฎหมายมาตรานี้ได้เนี่ยนะครับเราก็จะไปท้าทายในประเด็นอื่นๆได้แต่ตอนนี้สิ่งที่เป็นผมมองว่าเป็นการเผชิญหน้าครั้งใหญ่ที่สุดของสังคมไทยเนี่ยก็คือกลุ่มการเมืองที่อ้างที่เราใช้คำว่าโหนโหนเจ้าเนี่ย ทั้งโหนเจ้าทั้งอ้างกฎหมายและไม่ต้องอ้างกฎหมายเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องสามารถวิจารณ์ได้แต่ที่น่ากังวลตอนนี้สำหรับคนที่ยังสอนหนังสืออยู่บ้างไม่ผมผมหลังๆผมแทบจะไม่ได้สอนแล้วนะฮะเขาคงไม่เชิญไปสอนด้วยอะไรแล้วเพราะ เพราะสถาบันที่ตัวเองจบมาเนี่ยเขาขึ้นชื่อว่าเขาไม่อยากให้ผมกลับเข้าไปแล้วนะฮะ จะไปสอนที่ธรรมศาสตร์ก็คงลำบากเหมือนกันแต่ตอนนี้ผมที่ที่พูดเรื่องนักวิชาการขึ้นมาก็เพราะว่า เมื่อเมื่อสักครู่ที่ยุกยิกอยู่กับโทรศัพท์เนี่ยก็คือมี มีการทำบัญชีนักวิชาการที่ถูกหาว่าเป็นศัตรูต่อประเทศไทย
โอ้
ขึ้นมาแล้วก็บอกว่าจะจะจัด
ขอ
จะให้สิทธิ์เก่าของแต่ละสถาบันที่ที่คนอย่างพวกเราอยู่กันเนี่ยนะครับอย่างผมยังโชคดีผมไม่ใช่อาจารย์ประจำนะฮะเขาไปไปขับไล่พวกเราออกไปซึ่งสอดรับกับสิ่งที่คุณสุเทพปราศัยเมื่อวานว่า
อืม ว้าว อืม
ต่อไปนี้เนี่ย นักวิชาการคนไหนที่คัดง้างคัดค้านกับแนวทางของเขาเนี่ย เขานับถอยหลังกับพวกเราก็นี่มันก็สะท้อนมาถึงว่าสิทธิเสรีภาพครับมันรวมมาถึงเสรีภาพในทางวิชาการด้วยนะครับ
ครับ อืม
เนี่ยน่ากังวลคือถามว่าใครเป็นเหยื่อเนี่ยสังคมไทยกำลังถูกทำให้เป็นเหยื่อว่า
ครับ อ่า
คนนั้นจะต้องไม่เท่ากัน ซึ่งคนที่พยายามจะเอา
อืม
แขกซี่กรงอันนี้เนี่ย ถูกมองว่าเป็นศัตรูซึ่งจะต้องถูกกำจัดให้หมดไปทั้งกำจัดให้หมดไปในเชิง กายภาพก็คือการทำร้ายร่างกายก็ดีการเอาไปติดคุกก็ดีหรือการทำการกำจัดให้หมดไปในเชิงนามธรรมพื้นที่ทางความคิดว่าไม่ให้กรอบความคิดนี้ซึ่งเป็นกรอบความคิดที่มาท้าทายไอ้ status quo เนี่ยสภาพเดิมเนี่ยสามารถดำรงอยู่ได้ครับ
อืมครับขอบคุณฮะ ก็ ก็คงไม่มีบทสรุปอะไรนะฮะนอกจากจะ ทิ้งท้ายนิดเดียวก็คือว่าในท่ามกลางประเทศที่อยู่ในท่ามกลางวิปริตวิปลาสแบบนี้นะอาเพศอาภัยต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะแต่ว่า เราก็เชื่อว่านะฮะ อย่างที่แต่ละท่านได้พูดนะฮะเราก็คงต้อง ทำหน้าที่ต่อไปนะแล้วก็อยู่ให้ได้แน่นอนโอกาสที่พวกเราทุกคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองหรือว่าใครก็ตามอาจจะตกเป็นเบี้ยหรือตกเป็นเหยื่อในท่ามกลางความขัดแย้งแบบนี้เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับเราจะทำอย่างไรที่จะ ไม่กลัวแล้วก็ ก้าวข้ามความหวาดกลัวนี้ไปให้ได้แต่ว่าก็อย่าได้ใช้ความเกลียดแค้นชิงชังในการที่จะเคลื่อนไหวหรือต่อสู้เท่านั้นเองนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสี่ท่านครับขอบคุณมากครับแล้วก็คงต้องจบการเสวนาวันนี้แค่นี้ขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมตั้งใจฟังอย่างตั้งใจเต็มที่นะครับขอบคุณมากครับ